คนรูฟินาเล่ตอนที่ห้าคนรูกับยาคุมฉุกเฉิน คนรูมีข้าวของเครื่องใช้มากมายเพราะบางคนแอบไปแฮปมาจากโลกบนดิน แม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์ก็ยังมีใช้เลย แถมที่นี่เขาใช้ ห้าจี แล้วด้วย
ถ้าถ้าทำแบบนี้แล้วรูปร่างจะดีเวอร์จริงๆเหรอเอ้ยแข็งหมดแล้วเนี่ย
แน่นอนถ้าทำเป็นประจำอะนะ
เมื่อย
สมรักนี่เก่งจัง รู้อะไรอะไรเยอะดีสีชอบชอบ
ไม่น่าพูดความจริงเลย
อุ้ยใช่แล้วแถมยังหล่อเวอร์อีกด้วยชื่อมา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 ที่รักค่ะ
เอออุ๊บ
เป็นอะไรไปจ้าที่รักบอกลีได้นะจ๊ะ
เออจริงปะบอกได้จริงปะ
จ้าบอกมาเลยจ้า
เออเขาปวดอื้อเอออืมอืมอืมโหอื
อุ๊ย งั้นเชิญเอาที่สบายใจเลย
งั้นเชิญเลย
งั้นฝึกกันไปก่อนนะโอ้ยไม่ไหวแล้ว เอ้ยส้วมทองคำช่างเป็นบุญก้นของเราจริงๆฮะ
อันนี้เราจุมุกกันบ่อยเกินไปหรือเปล่าอ่ะตัวเอ
เออ
ง
คำว่าจุมุก็หมายถึงอืมก็ที่คุณคิดนั่นแหละครับใช่เลย
ไม่หรอกนะใครๆก็ก็จุมุกันทั้งนั้น จะเอ้ยต้องไปก่อนแล้วนะอันนี้แต่เองอย่าลืมกินยาล่ะจะได้ปลอดภัยไร้กังวลเข้าไปก่อนนะ
เออเอออ๋ออย่างนี้ทุกทีเลยอะฮะ ต้องกินอีกแล้วเหรอเนี่ยอ๋อ อ๋อ
ช้าก่อน
อะ เออ
รู้ไหมว่ายาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินเขามีไว้เพื่ออะไร
เออ เออก็กินเพื่อป้องกันไม่ให้ท้องหลังจุมุยังไงแล้วแหม่งโง่จริงๆเลย
โอ้ยอ่ะถูกต้องและวิธีกินที่ถูกต้องอ่ะรู้ปะ
อืมรู้สิจุมุกี่ครั้งก็กินเท่านั้นแหละ
ผิดยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินนั้นป้องกันการตั้งครรภ์ได้แค่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และกินได้ในเวลาที่ฉุกเฉินจริงๆไม่ใช่กินแทนยาคุมกำเนิดแบบปกตินะเออรถฉุกเฉินไม่เกี่ยวนะและห้ามกินเกินสองครั้งต่อเดือนเพราะถ้ากินพร่ำเพรื่อจะมีผลต่อระบบผนังมดลูกจนทำให้ตั้งท้องไม่ได้อีกและอาจก่อเกิดเป็นมะเร็งก็ได้นะเข้าใจปะ
อ๋อ ตั้งท้องไม่ได้อีกเลยเหรอเป็นมะเร็งตายด้วยเหรออ้ายยังไม่อยากเป็นหมัน
อีกอย่างยาคุมฉุกเฉินน่ะป้องกันได้แค่การตั้งท้องแต่ไม่ได้ป้องกันโรคจากการจุมุได้นะจ๊ะ
เออ เออเออ เออ
เมื่อคนรู้เข้าใจถึงอันตรายของผลิตภัณฑ์ที่อวดอ้างเกินจริงก็จะเกิดไม้โทและเปลี่ยนจากคนรู้ให้กลายเป็นคนรู้และสามารถขึ้นไปใช้ชีวิตบนโลกได้
อ้า ยอาฟินเดี๋ยวก่อนนะขอเวลาแป๊บหนึ่งสิ
หืม ฮะ
อ่ะเดี๋ยวกินยาซะนะจะได้ปลอดภัยไร้กังวล <laughs> จะโอ้โห
นี่เนี่ย ไอ้คนหลายใจเห็นแก่ตัวแกกินไปคนเดียวเถอะ เชะ น่าฟิน
โอ้โหโหดฝุดฝุด
เมื่อไหร่รักจะมาเนี่ยเมื่อยหมดแล้ว
มันไม่รู้สิ แต่สียังพอทนได้อะโอ้ย
ติดตามคนรูฟินาเล่ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ